เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราทราบกันแล้วก็คือเจ้าป่าตัวใหม่ เขาชื่อว่าภูผา แต่ประเด็นมากกว่านั้นก็คือ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาเป็นอะไร เป็นสัตว์ชนิดไหน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีหน้าที่จะต้องไปหาได้ว่าเจ้าป่า
ต้องหาอีก
ใช่เพราะงั้นเดี๋ยวจะส่งต่อให้วิทยาศาสตร์ที่เขาจะต้องไปทำกิจกรรมกับเจ้าป่าไม่ได้เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยจะต้องหาเจ้าป่าให้เจอ
โอเคเพราะฉะนั้นเรากำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนี้นะคะ
นะฮะ ใช่ครับ ครับผม
นั่นก็คือเราจะมาหากันว่าภูผาเขาเป็นสัตว์ประเภทใดด้วยกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมเจ้าป่าคือใคร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมอยากจะ พูดถึงจุดประสงค์การเรียนรู้สักนิดนึงคุณลิตา
ได้เลยค่ะ
นะครับจุดประสงค์มี2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่า
ค่ะ
ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับ
อืม อืม
ไม่เกิน100และ 0พอถึงตรงนี้ต้องถามลิตาว่า
ค่ะ ค่ะ
เรียนคณิตศาสตร์มาเมื่อวานเต็มวัน
อืม
การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกมันคืออะไร
ก็คือ เช่น 3 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่
3บวก6เท่ากับเท่าไหร่3บวก6เท่ากับกล่อง
เท่ากับกล่อง
นะคือเราเขียนเป็น3บวก6เท่ากับกล่องแต่อ่านว่า3บวก6เท่ากับเท่าไหร่
ค่ะ
หรือ3บวก6เท่ากับจำนวนใดใช่ไหมเราไม่อ่านเป็น3บวก6เท่ากับกล่องแต่เขียนเราเห็นเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นกล่อง
เท่ากับกล่องค่ะ ค่ะ
แต่คุณครูแนะนำให้คุณครูอ่านเป็น3บวก6เท่ากับเท่าไหร่
อืม
หรือ3บวก6เท่ากับจำนวนใดก็จะโอเคมากเลย
อืม
อ่ะอีกมีอีก
มีอีกเหรอคะ
การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าไม่ได้มีกรณีนั้นกรณีเดียวผมจำได้ดร.ฟ้าได้สอนลิตาไว้
กล่อง บวก 3 เท่ากับ 5
กล่องบวก3เท่ากับ 5จำนวนใดบวก3เท่ากับ
ค่ะ ใช่
5นะฮะจำนวนใดบวก3เท่ากับ5คุณครูบางท่านอาจจะถามว่าสี่เหลี่ยมไอ้กล่องบวก3เท่ากับ5จะอ่านว่ายังไงดี
ก็ใช้คำว่าจำนวนใดเข้าไปเลย
ครูคณิตศาสตร์จำนวนใดบวก3เท่ากับ 5อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ
ค่ะ หรือ 3 บวก
หรือ
จำนวนใดเท่ากับ 5
โอ้ยเก่งมากลิตา
โอ้สุดยอดเนี่ยไม่ได้เครียดแค่ลิตานะ
นะฮะ
อาจารย์ฟ้าก็นั่งเครียดอยู่เนี่ย
ตัวไม่ทราบค่าเนี่ยมันอาจจะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ
ค่ะ
อยู่หน้าเครื่องหมายเท่ากับและอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับอาจจะอยู่ที่ตัวตั้งหรือตัวบวก
อืม อืม ค่ะ
หรือตัวตั้งหรือตัวลบอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันอยู่ได้ทุกที่
อืม ค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยตรงนี้คณิตศาสตร์เราต้องการให้นักเรียนเนี่ยคุณครูอาจจะมีข้อสงสัยว่าการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าเนี่ยดูค่อนข้างจะมีความ ยากสำหรับเด็กป
อืม อืม
.1 จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ในชั้นป .6 เรื่องของสมการหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่หลักสูตรใหม่ของเราเนี่ยเรื่องสมการเนี่ย เราไปไว้ในมัธยมต้น
อ๋อเลื่อนขึ้นไปอีก
ใช่และเจตนาที่เอาเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่ามาอยู่ในป
ตัวไม่ทราบค่า
.1 เนี่ยเราต้องการเน้นในเรื่องของความคิดระดับสูง
อืม อืม
Higher Order Thinking ให้เขาได้มีโอกาสได้ใช้ความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาอาจจะเดาและตรวจสอบ
อืม ค่ะ
อาจจะใช้วาดรูปประกอบหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถหาคำตอบได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้เรื่องสมการ
อืม ค่ะ
นี่ทำความเข้าใจกับคุณครูอีกอันนึงนะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน100และ0 นะเป็นกิจกรรมที่มี2วัตถุประสงค์นะครับเราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะให้คุณครูได้ทำแต่ผมขออธิบายกิจกรรมนี้ให้กับลิตาก่อน
ได้ค่ะกับ ได้เลยค่ะอาจารย์เชิญ
นะเดี๋ยวลิตาต้องทำด้วย
อ่าค่ะ
นะครับ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเจ้าป่าคือใครเดี๋ยวคุณครูเปิดหนังสือเรียนไปประกอบไปด้วยเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะอยู่ในหน้าไหนคะอาจารย์
อยู่หน้าที่ เดี๋ยวนะครับอยู่หน้าที่ 64 64 65 66จนถึง68เลย
64 นะคะ จนถึง68เลยมาค่ะ
นะครับ ผมอธิบายสั้นๆสรุปตรงนี้ก็คือว่า
ได้เลยครับ
คุณครูเนี่ยจะต้องหาคำตอบของโจทย์คณิตศาสตร์ทั้งหมด15ข้อให้ได้
ค่ะ
นะครับคุณครูดูที่สไลด์อยู่บนจอนะฮะ
อืม
มีทั้งหมด15ข้อคุณครูมีหน้าที่ต้องหาคำตอบเสร็จแล้วก็ดูว่าคำตอบแต่ละข้อเนี่ยตรงกับ
ค่ะ
ตารางตัวเลขมันจะมีตารางตัวเลขที่มีรูปหน้าสัตว์แต่ละตัวอยู่ซึ่งจะมีตัวเลขกำกับเห็นไหมครับนะคำตอบตรงกับอะไรก็ให้ไปวงที่หน้าสัตว์นั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ หน้าสัตว์นั้นๆค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น 8บวก9เท่ากับเท่าไหร่ลิตา
8บวก9 17ค่ะอืม
เท่ากับ 17เราก็ไปหาว่า17มันตรงกับหน้าสัตว์ชนิดใด
สิงโตค่ะ
สิงโตเราก็ไปวงที่หน้าสิงโต
อืม
สิงโตมีอยู่1วงแล้วใช่ไหมครับ 1วงก็แสดงว่าสิงโตตอนนี้ได้ 1 คะแนน
ค่ะ ได้ 1คะแนนเหมือนเลือกตั้ง
ใช่ประมาณนั้นเพราะงั้น 15ข้อก็15วง
อืม
และเดี๋ยวเราไปดูว่าจำนวนวงของสัตว์ชนิดใดมากที่สุดนั่นแหละ
คือใครมีคนโหวตเยอะสุด
นั่นแหละคือ
เจ้าป่า
เจ้าป่าที่ได้รับการคัดเลือกเหมือนการเลือกตั้งเลยืฮะ
อ ม
ใครได้รับการโหวตมากที่สุดได้รับการเลือกมากที่สุดก็คือเจ้าป่า
เออ ก็เหมือนค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ <laughs> พูดเรื่องเลือกตั้งแล้วก็อ๋อค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
ความคิดเห็นคือไปในทางเดียวกันดีกว่า
ใช่ใช่เราเลี่ยงการเมืองดีไหมฮะมาคณิตศาสตร์ดีกว่า
ใช่ค่ะ เราเรียกการเมืองดีกว่า ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุณครูนะคะทำใบกิจกรรมตั้งแต่หน้า64จนถึง68เลยนะคะคุณครู
ใช่ใช่ฝากคุณครูนิดนึงตอนที่คุณครูหาคำตอบแต่ละข้อเนี่ยอย่างคุณครูเนี่ยสมมุติตัวเองเป็นป
ได้ค่ะ
.1 แล้วก็ดูว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนป
อืม
.1 เนี่ยเขาควรจะหา วิธีในการหาคำตอบยังไง
ค่ะ
นะสื่อที่อยู่ในกล่องตั้งแต่วันแรกคุณครูงัดออกมาใช้ได้หมดเลย
ลองนำออกมาใช
นะค้รับไม่ว่าจะเป็นตัวนับไม่ว่าจะเป็น 10 frame 5 frame อ๋อถ้า
ค่ะ
10 frame คือกรอบ 10 เนาะอาจารย์ฟ้าอ่านว่ากรอบ 10 5 frame ก็กรอบ
ใช่ใช่กรอบ 10
5 หรือว่าเส้นจำนวนหรือว่าอาจจะเป็นแผ่นตาราง
ค่ะ
10 ตารางหน่วยที่อาจารย์เหมือนฝันดร.
ค่ะ
ฝ้ายเขาได้ใช้ไว้เมื่อวานนี้
ค่ะ
งัดออกมาแล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยเขียนแล้วก็ ส่งมาให้ ทางเราได้ดูด้วยเผื่อเดี๋ยวจะได้มาอภิปรายกันว่าคุณครูซึ่งเป็นนักเรียนป
ได้ดู
.1 เนี่ยหาคำตอบได้อย่างไร
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างวิธีการแนวคิดของคุณครูกันเลยค่ะ
ได้ ครับอยากจะเห็นอยู่เหมือนกันครับว่าคิดกันยังไง
คุณครูแป้งนะคะก็
นี่คือผลโหวตนะสรุปคำตอบมาแต่ละข้อข้อที่1ตอบ17ข้อที่2ตอบ19ข้อสุดท้ายตอบ28และผลโหวตออกมามากที่สุดคือช้าง
ใช่ค่ะ ช้างมีทั้งหมด5โหวตค่ะนอกนั้นตามมาด้วยสิงโต 4
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นพี่เสือ 3หมี 1ลิง1แรด1ค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ยังไม่เห็นแนวคิดของคุณครูนะในแต่ละข้อว่าคุณครูคิดยังไง
คือเราอยากจะเห็นว่าเช่น 8บวก9 เท่ากับ
ใช่ ใช่ ใช่
อะไรเอ่ยเนี่ยหาวิธีการหาคำตอบที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจได้ด้วยวิธีไหน
ใช่ โอเค ถ้างั้นถ้าไม่มีเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักข้อดีไหม
อ่านได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์สมเกียรติยกตัวอย่างกันดีกว่าผ่านสไลด์นะคะ
ให้ลิตาเนี่ยเป็นคนหาคำตอบเลย
และเหรอคะ
<laughs> นะครับอย่างเช่น8บวก9เท่ากับเท่าไหร่
ได้ค่ะ
ลิตาถ้าเป็นลิตาลิตาหาคำตอบยังไง
ลิตาจะใช้กรอบ10ค่ะ
ทำยังไงกรอบ10พอจะอธิบายคุณครูได้ไหม
เอากรอบ10มา1กรอบใช่ไหมคะแล้ววาง8เข้าไปก่อน
อ่าอ่า อ่า
สมมุติวางฝาน้ำไป8 อัน
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยเอากรอบ10มาอีกอันหนึ่งวาง9เข้าไป
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า8อ่ะจะมี2ช่องที่โหว่อยู่ก็จะเต็ม10แล้ว
อืม ครับ
ลิตาก็จะเลื่อนจากของ9 ขึ้นไป2ย้ายขึ้นไปใส่ในกรอบ 10ก็จะกลายเป็นข้างบนจะเป็นกรอบ10ที่เต็มข้างล่างจาก9เขาหายไป2เขาจะเหลือ7
อืม โอ้ ครับ อืม โอ้ลิตาเป็นนักเรียนที่เก่งมากนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะที่จริงๆแล้วเราก็อยากจะให้คุณครูได้ฝึกให้กับนักเรียนด้วยนะเพราะว่าการหาผลบวกมันมีหลายวิธี
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อาจจะใช้วิธีการนับต่อใช้เส้นจำนวนใช้สื่อเนาะอย่างที่คุณครูเห็นที่จอเนี่ยครับ8บวก9ตรงกับที่ลิตาบอกเลยก็คือใช้ 10 frame
อืม
8 วางเข้าไปแล้วก็วาง
ค่ะ
ตัวนับที่เป็นสีฟ้าแสดงจำนวน 9 เข้าไปอีก
อืม
สังเกตนะฮะว่าลิตาก็ย้ายวงกลมสีฟ้าไปอ่ยู่ที่
ใช
10 เฟรมอันแรก
ย้ายมาให้เต็มก่อน
ให้ครบ 10 นะครับซึ่งอันนี้แหละฮะที่ผมเข้าใจว่าอาจารย์เหมือนฝันก็พยายามอธิบายว่า8บวก9เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยอาจจะหาวิธีโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม
อืม ค่ะ
สังเกตที่9ลิตาหรือคุณครูปลายทาง
อืม ค่ะ
9 สามารถมองได้เป็น2กับ 7 ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
2กับ 7 แล้วเอา 2 ไปรวมกับ 8 เป็น
อืมเป็น10
10 แล้วพอได้เป็น 10เหลือ
ก็เหลือ7
7 ก็เอา 10 บวกกับ 7 ได้เป็น
ก็เป็น17
17 ตรงนี้ผมอยากจะบอกคุณครูก็คือว่าถ้าเราได้ทำอย่างนี้บ่อยๆกับนักเรียนเนี่ยความยืดหยุ่นในการคิดของการคำนวณของเด็กเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงเขาสามารถคิดคำนวณหรือคิดในใจได้อย่างรวดเร็วอย่าง8 บวก9เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้วิธีการนับต่อ
อืม อืม อืม
แต่เขาสามารถสลับจำนวนเอา7เนี่ยกระจายมา8บวก9เนี่ยเอากระจาย9มาเป็น2กับ7แล้วเอา2ไปรวมกับ8เป็น10 10 รวมกับ7 เป็น 17ใช่ได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นที่ผมเขียนอธิบาย
อืม ทำได้ในใจไปเลย ค่ะ
อย่างที่คุณครูเห็นเนี่ยได้แต่มันจะต้องเริ่มจากการใช้สื่อ
อืมเพราะฉะนั้น
นะครับเริ่มจากใช้สื่อแล้วก็โยงเข้าสู่เรื่องของที่มันเป็นนามธรรมเพื่อนักเรียนเข้าใจครับผม
ค่ะ ท้ายที่สุดให้อาจารย์สมเกียรติสรุปสั้นๆให้กับเราแล้วกันก่อนที่คุณครูจะไปพักทานข้าวเชิญค่ะ
ครับ คือกิจกรรม2กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่งท้าย
ค่ะ
สำหรับของคณิตศาสตร์เราคือมีจุดประสงค์เพื่อต้องการให้คุณครูเห็นว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนจบเนื้อหาในบทต่างๆแล้วเนี่ยคุณครูน่าจะเอากิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาให้กับนักเรียน
อืม ค่ะ อืม
กิจกรรมเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างให้คุณครูดูเนี่ย2กิจกรรมเนี่ยนอกจากนักเรียนจะได้ทบทวนความรู้แล้วเนี่ยเขาสามารถเอาความรู้ที่เรียนเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาด้วยเป็นการส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ให้แก้ปัญหากับเขา
อืม
มีการ ส่งเสริมในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายเพราะกิจกรรมพวกนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณครูว่าหลังจากที่จบในแต่ละบทในแต่ละเนื้อหาแล้วหากิจกรรมแบบนี้ให้เด็กเขาได้ทำด้วยเป็นการส่งเสริมทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนครับผม
อืม อืม ค่ะ อืม ส่งเสริม ได้ค่ะและในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจออาจารย์สมเกียรติอีกทีตอนบ่ายแต่สำหรับตอนนี้ขอบคุณมากเลยอาจารย์สมเกียรติเพ็ญทองวิทยากรของเราค่ะ
ครับสวัสดีครับ